พี่น้อง หัวหน้าบ่ค่อยขึ้นเตยล่ามือนี่ <laughs> จะได้จะขึ้นเตยล่าเอาเจ้าเงิดบ่
ว่าสิบ่ขึ้นก็เลยได้ขึ้นบ่
เจ้าเงิดบ่ มือนี่
เพิ่นนอนซืนเด้
โธแสดงว่าพรุ่งนี้ฝนจะบ่ตก เพราะว่าหัวหน้าขึ้นเตยล่า <laughs> จากผมครับปรากฏใจคิดถึงครับ เออ เริ่มต้นจากผมปรากฏใจคิดถึงครับพี่น้องมาไปเบิ้ง พาพี่น้องไปเบิ้ง หัวหน้าเตยล่าก่อน เกิดหยังขึ้น เกิดหยังขึ้น
อันไหน
เกิดเหตุการณ์แบบนี้คือได้จังไหน
แบบไหน
หัวหน้าคือเตยล่า <laughs> หัวหน้าคือเตยล่า ยังก็แม่
มาเป็นเล่าละเมอ
มาไปแล้วเราเมื่อจีเราลุกขึ้นว่ามาขึ้นใส่สุดเตยล่าจี ฟาดเป็นไปได้จังไหนวะ เกิดเหตุบ่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น พี่น้อง หัวหน้าคอยขึ้นเตยล่า ไปเบิ้งไปเบิ้ง สุดสีท้องห้องพุ่น เห็นบ่พี่น้อง นอนอยู่ข่อยก็เอา หัวหน้าขึ้นเตยแล้วว่าสั่นว่าข่อยว่า ช่างเกิดขึ้นได้แสดงว่ามื้ออื่นนี่แดดสิออกบ่ย่างคักเลยพี่น้อง ห่วงเธอไม่เป็นหยังแน่
ใช่เป็นอย่างเพคะ
บ่คิดว่าฝันว่าเหตุการณ์แบบนี้สิเกิดขึ้น
บาย อันตรายมาต้องเว้นอย่าของเกี่ยวหาคอยผลพลายุสู่สวรรค์นำทรงความสุขไกได้โดยดามเจ้าดังไม้ สัพพโลค่าหายให้นี้เกินนอกไก่ให้ห่างความทุกข์อยู่ในสงสาร หมู่มารอยามาตอง บ่าวหมอลำสิได้ขึ้นเมื่อบ้านสารคามน้ำท่วมทง
ตัวอีหลี
สารคามน้ำไหลผ่านสุขสำราญทุกทุกทาน เอ่ยมีเงินล้าน ฝากอยู่คลัง มีเงินล้าน ฝากอยู่คลัง
ลำล่าแล้ว
บัวลอยวาง โอ้โอ้โอ้นั่นละเด้อ ละนา
อิว
จบแล้วมันนี้ล่ำล่าแล้วเด้นี่
แล้วเด้อ
เตยล่าแล้วล่ำลาพร้อม
อ๋อบ่ทันได้ลงอยู่
เฮ็ดจังไดจังสิลง
เฮ็ดจังไดยังสิลงบู โอ้ยลำมือใดก็พอแต่ฝน
มื้อนี้ล่ะมันสิบ่มีฝนย้อนเจ้าเต้ยลานี่
มือแรงนี่แหละ แม่นอยู่
สัญญาณที่ดีแล้วค่ะ
<laughs>
โอ้วิธีแก้แล้ว
โอ้ ย
<laughs> หูจักวิธีแก้แล้ววันนี้
โอ้
ถอดแล้วพี่น้อง
ยโอ้
เอาละ
เอาล่าแล้วติเอาล่าแล้วกับปิดทำแม่ไล่สดแม่
<laughs> ลาแล้ว ลาแล้วลาเลย
เศร้าทำแม่ปิดทำแม่ล่าตัวล่าแล้ว
เอาที่ปิด สั่งลาที่ล่ะ
สวัสดีครับสั่งแล้ว
เอาที่
ไม่ล่าได้ล่าดีแถบ
เศร้าเลยติบัดนี้
โมเมนต์ลงสมัครสสแม่เอาแม่หูดซิบ
เออ อย่าลืมนายกบอยเด้อพี่น้อง
สิได้เอื้นท่านบอยนี่
ท่านบอยบ๊ายบาย
พ่อนะ